มาอัปเดตอาการป่วยโควิดของสองสามีภรรยานะคะพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลีเดียนั่นเองค่ะสองคนนี้กำลังใจยังดีนะคะแล้วก็ยังได้กำลังใจดีๆจากแฟนคลับรวมไปถึงกำลังใจจากครอบครัวส่งกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่แมทธิวได้โพสต์ใน IG ส่วนตัวบอกว่าอาการโดยรวมตอนนี้ยังปกติดีทั้งคู่มีผลข้างเคียงจากการทานยาเล็กน้อยนะคะเมื่อวานนี้ทานยาเป็นวันสุดท้ายและซึ่งก็นับรวมๆได้ครบ10วันเต็มค่ะก็ต้องรอเอ็กซเรย์ปอดเพื่อความชัวร์กันก่อนและที่สำคัญหลังจากนี้จะต้องมีการตรวจโควิดนะคะผลการตรวจเนี่ยต้องออกมาเป็นลบติดต่อกันถึง2ครั้งจึงจะแสดงได้ว่าไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่แล้วนะคะแต่ว่าหลังจากตรวจไปผลของทั้งคู่ยังคงเป็นบวกอยู่ค่ะก็คือยังคงพบเชื้ออยู่แต่ว่าพี่แมทธิวเองบอกว่าไม่เป็นไรนะคะตอนนี้กำลังใจมีกันตลอดค่ะเพราะว่าได้มาอยู่กัน2คนแล้วกับคุณลีเดียก็เลยลดความเหงาลงไปได้จะมีก็แต่คิดถึงลูกทั้ง2คนนะคะทั้งดีแลนแล้วก็เดมี่นั่นเองค่ะพี่แมทธิวเล่าว่าพอได้ใกล้ชิดกับบุคลากรทางการแพทย์แบบนี้รู้เลยค่ะว่าทุกคนทำงานหนักทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนเสียสละเพื่อพวกเราทุกอย่างดังนั้นนะคะทุกๆคนก็ควรช่วยคุณหมอด้วยการอยู่ที่บ้านค่ะอย่าคิดสั้นแค่เพราะว่าอยากจะออกไปเจอเพื่อนๆอยากจะออกไปสนุกเพราะว่ามันมีผลกับครอบครัวของเราทุกคนแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าสู้ๆทุกคนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ